Here is a powerful S U S P E N S E F I L L E D Thai Hook for your YouTube video ผู้หญิงยากจนคนหนึ่งกล้าลุกขึ้นปกป้องขอทานชราที่ใครๆมองว่าไร้ค่า แต่เธอไม่รู้เลยว่าชายแก่คนนั้นแท้จริงคือ มหาเศรษฐีปลอมตัว และการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีของเธอ กำลังจะพลิกชีวิตทั้งหมดของเธอไปตลอดกาล เรื่องราวที่เริ่มจากความเมตตา แต่กลับซ่อนความลับที่น่าตกใจที่สุดไว้เบื้องหลัง ถ้าคุณคิดว่ารู้ตอนจบแล้ว คุณคิดผิด หญิงสาวก้าวผ่านตรอกแคบ แสงไฟสลัวสะท้อนผนังแตกร้าว ลมเย็นพัดกลิ่นชื้นนอบนับ พื้นซีเมนต์เปียกชื้นนอแต่ปลายเท้า เธอเห็นชายชรานั่งก้ม เสื้อผ้าขาดลู่ยอ มือสั่นเบาๆ ดวงตาโรยราเหมือนไร้ที่ไป เสียงคนรอบข้างกระซิบดูแคลน บางคนหัวเราะเยื้ออง บางคนเดินชนตัวชายชราแล้วทำเหมือนไม่เห็นนอ หัวใจหญิงสาวตึกวาบ เธอรีบก้าวเข้าไป ยื่นแขนกันคนที่กำลังจะเหยียบเบาเขา เสียงเธอสั่น พอเถอะข้าเขาเจบอ สายตาผู้คนหันมามอง มีทั้งหวาด ทั้งไม่พอใจ ทั้งงุนงงว่าทำไมเธอต้องเข้ามายุ่งงอ เธอประคองชายชรา รู้สึกถึงน้ำหนักกระตัวที่เบาเกินปกติ เหมือนซ่อนอะไรไว้ใต้ร่างผอมบางนั้น มือชายชราจับข้อมือเธอ แน่นเกินคาดะ อุนอผิดกับสภาพร่างงอที่อ่อนแรง เสียงกระซิบแผ่ว หนูทำไมช่วยลุงละ หญิงสาวสูดลมหายใจ กลิ่นฝุ่นควันในตรอกเข้าจมูกอ หัวใจเต้นแรง เพราะไม่มีใครควรถูกเหยียแบบนี้ ชายชรานิ่งไปชั่วครู่ สายตาเปลี่ยนแปลก เหมือนกำลังประเมินนอ เหมือนอ่านทะลุใจเธอ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังจากด้านหลัดงอ ชุดสูทสีดำหลายคนกรูกันเข้ามา ชายชราลุกยืนในในจังหวะที่ดูผิดธรรมชาติ หลังตรง ท่วงท่าสง่า เหมือนคนละคนกับเมื่อครู่ หญิงสาวพงถะอายอ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยมาตีจมูก บรรยากาศในตรอกเปลี่ยนเป็นอึกออัด ราวกับกำแพงกำลังขยับเบาเข้ามาใกล้เธอ ชายชราหันกลับมา ดวงตาเปล่งแสงเย้นอ น้ำเสียงไม่สั่นเหมือนก่อน หนูรู้ไหมว่าลุงอไม่ใช่อย่างที่เห็นนอ เธอขาอ่อนนอ หัวใจหวิว สายลมเย็นที่เคยพัด กลายเป็นเหมือนมีดคมๆเฉืออนผิว กลุ่มคนชุดดำโน้มศีรษะ นายครับรถเตรียมพร้อมมาแล้ว ชายชราในคราบขอทานยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่เหมือนขอทานอ แต่เหมือนคนที่ถืออำนาจมากกว่าที่เธอคิดอะ เธอถอยไปอีกก้าววะ เสียงหัวใจดังกว่าเสียงลม นี่เกิดอะไรกันแน่ ชายชราเอียงศีรษะ ถามด้วยน้ำเสียงที่ฟังแล้วขนลุกอ หนูคิดว่าลุงอเป็นใครกันแน่ หญิงสาวกลืนน้ำลายฝือดะ คอแห้งผาก ลมหายใจสั้นลง ในหัวตึงงอจนแทบยืนไม่ไหว และก่อนที่เธอจะเอ่ยคำใด ชายชราก้าวมาหนึ่งก้าววะ ทำให้เงาของเขาปกคลุมตัวเธอเต็มๆ เงานั้นหนัก เยนอ และเหมือนกำลังจะเผยตัวตนที่เธอไม่อาจรับไหว หญิงสาวยืนนิ่ง ร่างกายเหมือนถูกตรีงอ ลมหายใจติดขัดดะ สายตาไม่กล้าจับกับใบหน้าเขา เสียงลมในตรอกแคบเหมือนเบาละงอ ถูกแทนที่ด้วยจังหวะหัวใจของเธอที่ดังสะท้อนในอก แรง ถี่ เหมือนคอยเตือนว่าบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนยนไป ชายชราหรืออาจไม่ใช่ชราอย่างที่เห็นนอ โน้มตัวลงเล็กน้อย รอยยิ้มที่ขยับช้าๆ เหมือนกำลังกรีดลงกลางความสงบในใจเธอ หนู กล้าปกป้องคนที่ไม่รู้จัก ทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีอะไรปกป้องงอตัว คำพูดนั้นบาดหู เหมือนสะกิดบาดแผลที่ไม่ใคร่พูดะ หญิงสาวหลุบตา ความจน ความลำบากอ ภาพชีวิตที่ถูกเหยียบ่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล่นขึ้นมาในหัดวะ แต่เธอยังตอบ เบา แต่มั่นคง ลุงงกเป็นคนนี่คะ ชายคนนั้นหัวเราะ เสียงหัวเราะทุ้ม ลึก ไม่ใช่เสียงของคนที่ใช้ชีวิตในตรอกสกปรกันนี้ เสียงหัวเราะนั้นทำให้ต้นคอเธอวาบเย้นอ เหมือนมีอะไรเลืออนไหลผ่านผิว สั่น หนาว ไม่ใช่เพราะอากาศ เขาเช็ดฝุ่นบนแขนเสื้อเก่าขาด อย่างไม่ใส่ใจภาพลักษณ์ที่เขาสวมไว้ก่อนหน้านี้ ในขณะที่คนชุดดำด้านหลังยืนเรียง ราวกับกำลังรอคำสั่งหนึ่งเดียวจากเขา เขาพูดช้าๆ แต่ชัด จนเหมือนทุกคำฝังลงกลางหน้าอกเธอ ถ้าลุงงกว่าลุงไม่ได้มาขอทานอ แต่มาทดสอบ หญิงสาวเงยหน้า ตาเบิกกว้าง ลมหายใจสะดุ้งงอ คำว่าทดสอบกระแทกเข้าไปในหูเหมือนระฆังดังใส่ร่างงอ ทดสอบอะไรคะ ชายผู้นั้นยืนเต็มความสูงงอ ผิวที่เคยดูเหี่ยวย่น ตอนนี้ดูตึง ท่าทางมั่นคง ไม่ต่างจากผู้บริหารใหญ่ในตึกกระจกสูงสูง เขาเอื้อมมือแตะไหล่เธอเบาๆ แต่สัมผัสนั้นหนักจนเหมือนตรวน ทดสอบหัวใจคน ทดสอบว่าความดียังพอหลงเหลืออยู่ที่ไหนบ้างงอ เธอถอย สับสน กลัว แต่ก็ยังอยากรู้ แล้วทำไมต้องเป็นนะฉันคะ แววตาชายคนนั้นเปลี่ยนอีกครั้ง นิ่ง คม เหมือนมองลึกทะลุลงไปถึงความกลัวที่สุดในใจเธอ เพราะหนูเป็นคนเดียววะ ที่ยอมยืนข้างงลุง แม้ทั้งตรอก จะเหยียบซ้ำลุงจนไม่เหลือค่าอะไร หญิงสาวกัดริมฝีปาก ความอึดอัดแน่นขึ้นในอก เหมือนอากาศในตรอกถูกดูดะออก บรรยากาศหนักจนไหล่เธอชา ชายคนนั้นขยับมือ คนชุดดำด้านหลังเปิดกระเป๋าหนังใบหนึ่งงอ แสงสะท้อนจากข้างในทำให้เธอรีตา ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้น แต่รู้ว่ามันไม่ใช่ของคนจนแน่ๆ หญิงสาวก้าวถอยอีกครั้ง แต่หลังเธอชนกำแพงเยนอชี้นอ หนีไม่ได้ หลีกไม่ได้ ต้องเผชิญยอ ชายคนนั้นถามเสียงเรียบ แต่แฝงอะไรบางอย่างที่ทำให้หัวใจเธอหุบตะวะ หนู พร้อมจะรู้ไหมว่า สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนยนชีวิตหนู เริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนที่หนูจับแขนขอทานอคนนั้นไว้ หญิงสาวกลืนลมหายใจลงคออย่างฝืดะ หัวใจเต้นดังราวกับจะหลุดออกมา มือสั่น ขาอ่อนนอ แต่สายตาไม่อาจละจากเขาได้ และในวินาทีนั้นเอง ชายคนนั้นยื่นมือเข้ามาใกล้กว่าเดิม เงาของเขาปกคลุมหน้าเธอทั้งหมด รอยยิ้มที่มุมปากขยับขึ้นอย่างเชื่องช้า เหมือนกำลังจะเปิดเผยบางอย่าง บางอย่างที่เธอไม่เคยคิดอะ ไม่เคยเตรียมใจ และไม่เคยพร้อมจะรับ รอยยิ้มของเขาขยับ ช้า เนิบ เหมือนกำลังฉีกอากาศรอบตัวเธอให้แหลกกอ หญิงสาวรู้สึกได้ถึงชีพจรที่ขมับบอ เต้นแรงจนอึดอัด เหมือนเลือดไหลย้อนขึ้นมาถึงลำคอ ร้อนวูบอ เยะนวาบ สลับกันจนเวียนหัว เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ เสียงหายใจของเขาอุ่นนอแต่ทำให้ผิวเธอชา เหมือนสัมผัสของคนที่รู้ทุกอย่างงอ แต่ไม่พูดสักคำ มือของเขายื่นมาช้าๆ ปลายนิ้วแตะที่ข้างคอเสื้อเธอเบาๆ แค่เสี้ยววินาที เธอสะดุดะ เหมือนถูกไฟฟ้าแล่นผ่าน อย่า เธออ้าปาก แต่เสียงออกมาแค่ลมสั้นๆเขาหยุดนิ้ว แต่สายตากลับคมลึกกว่าเดิมมอ เจาะ จี้ เหมือนมองทะลุทุกความลับในใจเธอ หนูรู้สึกไหม ว่าตั้งแต่ลุงเดินเข้าตรอกนี้ หนูไม่ได้เป็นแค่คนธรรมดา คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอหุบวูบอ เหมือนพื้นเท้าหายไปเช่าวขณะ เลือดใดตัวแข็งตันวะ อะไร คุณหมายถึงอะไร เขายิ้มอีกครั้ง ยิ้มที่ไม่ควรอยู่บนใบหน้าของคนที่เธอเพ้อง่อย ยิ้มที่บอกว่าเขา รู้อะไรมากกว่าที่เขาควรรู้ เสียงคนชุดดำด้านหลังขยับ รองเท้าหนังเสียดสีกับพื้นตรอก ดัง คม เหมือนมีดกรีดความสงบที่เหลืออยู่ ชายคนนั้นชี้ไปที่ประตูเหล็กเก่าครูดสนิทปลายตรอก ทิศทางที่ไม่มีใครกล้าเข้า ไม่มีไฟ ไม่มีแสง เหมือนช่องว่างที่กลืนเสียงทั้งหมด เดินไปกับลุง หญิงสาวส่ายหน้า แรงแรง แม้ขาจะอ่อนนอจะนะแทบทรงตัวไม่ได้ ไม่ ฉันไม่รู้จักคุณ ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว เงาของเขาคลุมเธอจนมิด กลิ่นหอมราคาแพงตีเข้าจมูกอ แต่กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนจมน้ำ หายใจไม่ออกอ แต่หนูรู้ ว่าลุงไม่ใช่ขอทานอ เพราะถ้าเป็นขอทานนะจริงๆหนูคงไม่กลัวลุงอ ขนาดนี้ คำพูดนั้นกดทับใจเธอจนเจบอ ความจริงซ่อนอยู่ในประโยค บ้า หรือกอ น่ากลัวเกินจะยอมรับ เขาพยักหน้าให้ลูกน้อง กระเป๋าหนังถูกเปิดออกอีกครั้ง แสงสีเงินวาบสะท้อน มากพอจะทำให้เธอหลับตาเพลอะ ข้างในมีแฟ้มเอกสาร กุญแจ และบางสิ่งที่ถูกห่อผ้ากำมะหยี่สีดำ สายตาเธอสะดุดที่ผ้าสีดำนะนอ หัวใจบีบรังดะ เหมือนร่างจะทรุดลงทันทีที่เห็น นี่คือของที่เป็นของหนู ตั้งแต่เช้า แต่หนู ยังไม่รู้ตัว เขาหยิบห่อสีดำขึ้นมา ถือไว้กลางฝ่ามือ ใกล้ และช้า เหมือนกำลังจะวางโลกใบใหม่ลงในมือเธอ หญิงสาวสั่น ทุกส่วนของร่างกายต่อต้าน แต่ความอยากรู้กลับฉุดเธอไว้ไม่ให้วิ่งหนี ในอกเธอเหมือนมีบางอย่างแตกออก ดัง แน่น จนลมหายใจสะดุดะ อะไรอยู่ในนั้น ทำไมมันถึงเป็นของเธอ ทำไมเขาถึงรู้มากกว่าที่เขาควรรู้ ทำไมคนแปลกหน้าที่แกล้งเป็นขอทาน ถึงมีอำนาจที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอ และเขาก็ก้าวเข้ามาอีกก้าว ยื่นห่อสีดำตรงหน้าเธอ เปิดสิ แล้วหนูจะรู้ว่า ทำไมลุงถึงตามหาหนู ตั้งแต่วันนั้นนอ หญิงสาวยกมือขึ้น สั่นจนเห็นได้ชัด ปลายนิ้วแตะผ้ากำมะหยี่ สัมผัสเยนอ นุ่ม แต่กลับทำให้ขนแขนลุกสู้ เธอค่อยๆ คลายปมผูก แสงจากด้านในรั่วออกมาเป็นเส้นบางๆ ราวกับกำลังจะเผยความลับที่ฝังซ่อนอยู่ในชะตาเธอ แสงที่รั่วออกมานั้น ค่อยๆกว้างงอ จนสว่างพอจะมองเห็นขอบวัตถุด้านใน หญิงสาวรีตา หัวใจเต้นแรงจนเจบซี่โครง มือเธอสั่น จับผ้ากำมะหยี่ไว้แน่นอ เหมือนจะแน่ใจว่ามันไม่ใช่ภาพหลอนจากความกลัดวะ ชายคนนั้นยืนนิ่ง มองเธอด้วยสายตาที่อ่านยาก ลึก นิ่ง แต่แฝงแรงกดดันจนเหมือนอากาศรอบตัวเธอหนาขึ้น คลายผ้าอีกนิด แสงสะท้อนวาบเข้าตา เธอขยับหน้าเหลียง รู้สึกร้อนวูบึ้นมาหลังคออะ ข้างในคือ บางอย่างที่มีรูปทรงคุณตา แต่เธอไม่กล้าเชื่ออะ ไม่กล้ารับว่าเห็นถูกหรือไม่ เสียงหัวใจเธอเต้นดัง ดังจนได้ยินชัดกว่าเสียงลม ดังกว่าเสียงรองเท้าหนังของคนชุดดำที่ยืนนิ่งเป็นเงา สิ่งงอนั้นคือ ล็อกเตอร์โลหะเก่า มีรอยขีด่วนตามขอบ แต่ตรงกลาง กลับมีตราสัญลักษณ์ที่เธอคุ้นนออย่างประหลาด รอยสลักเล็กๆรูปวงกลมทับเส้นคู่ จะอยู่ตรงกลางเหมือนตราประทับอ เธอรู้จักรูปนั้นนอ แต่ไม่น่าใช่ของเธอ มือเธอจับล็อกเตอร์ไว้เบากว่าปีกผีเสื้ออะ ราวกับกลัวว่ามันจะหายวับไปทันทีที่แตะ นี่นี่มันอะไรคะ ชายคนนั้นขยับยิ้ม ช้า มั่นใจ และเยนกว่าทุกครั้งก่อนหน้า ของเด็กกอคนหนึ่งงอ ที่หายไปนานมากอ หายจนไม่มีใครคิดว่าจะยัดงอ มีชีวิตอยู่ หญิงสาวนี่งอ เหมือนร่างงหยุดทำงาน หาย เด็ก เด็กไหน ชายคนนั้นเอียงหน้า ปลายตามองล็อกเตอร์ในมือเธอ เหมือนกำลังดูเธอประคองชะตาชีวิตของตัวเองไว้โดยไม่รู้ตัว ตรานะนอ เป็นตราของตระกูลละฉัดนอ หญิงสาวชะงันกอ เลือใดตัวแข็งตันวะ ตระกูลละคุณ เขาพยักหน้า ช้า หนัก เหมือนทุกคำที่เขาพูดอะกำลังจะตรึงเธอไว้กับความจริงที่หลบหนีไม่ได้ ใช่ ลุงงอไม่ได้มาขอทานอ ลุงมาค้นหา ค้นหา ใคร เขาก้าวใกล้เธออีกก้าววะ จนปลายจมูกของเขาแทบชนหน้าเธอ ลมหายใจอุ่นปะทะผิวหน้าอ่อนของเธอ แต่กลับทำให้ขนลุกกวับไปทั้งสันพาง ค้นหา ทายาทคนสุดท้ายอ ของตระกูลละฉัดนอ คำว่า ทายาท กระแทกเข้าไปในใจเธอจนมืออาชาไปหมด เรียวขาสั่นจนแทบพยุงตัวไม่ไหว ฉัน ไม่ ไม่น่าใช่ คุณ คุณต้องเข้าใจผิดแน่ๆ เขาส่ายหัดวะ สายตาคมเฉียยบ เหมือนคมมีดที่ตัดข้อแก้ตัวทั้งหมดออกจากกระปากเธอ ไม่ผิดหรอกหนู เพราะตรานะนอ ติดตัวหนูมาตั้งแต่เกิด หญิงสาวเผลอถอยหนี แต่ชนกำแพงเยนอ ผิวเธอวาบ เหมือนถูกจับตรึงไว้ระหว่างกำแพงกับความจริงที่กำลังไล่ล่าเทอะ แล้วทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ ทำไม ถึงไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาเงียบ หนึ่งวินาที สอง สาม เป็นความเงียบที่หนักเหมือนหินทับหัดวใจเธอ เพราะคนที่พรากหนูไป ตั้งใจให้หนู ไม่มีวันจำอะไรได้ เลือใดตัวเธอเยะนะวาบ หน้าเธอซีดลงทันที เหมือนโลกทั้งใบโคลงไปทั้งใบ ใคร ใครทำ ชายคนนั้นมองเธอ นี่งอ ช้า ก่อนพูดด้วยเสียงต่ำที่ฟังแล้วหัวใจหายวาบ คนที่หนู ไว้ใจที่สุดไง คำพูดนั้น เหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก หญิงสาวทรุดลง มือกำล็อกเตอร์แน่นจนข้อขาว ภาพในหัว เสียง ใบหน้าของใครบางคน ผุดขึ้นมาทีละชวขณะ ทีละเศษ ทีละส่วน จนเธอเริ่มจำบางอย่างงอได้ และในวินาทีนั้น ใบหน้าของใครบางคนที่เธอรักที่สุด ที่เธอเชื่อใจที่สุด ปรากฏขึ้นเต็มตาเธอ ภาพใบหน้าที่ผุดขึ้นมาในหัว ชัด แรง จนหญิงสาวตัวชาไปทั้งร่างงอ ใบหน้าที่เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะเกี่ยวข้อง ไม่เคยคิดว่าจะถูกลากเข้ามาในความลับนี้ ไม่เคยคิด ว่าจะเป็นคนที่ชายคนนั้นกล่าวถึงงอ แม่ คำหนึ่งสะดุดิ้นมาในอก เธอกลืนน้ำลายฝือดะ ลมหายใจติดขัดดะ แม่ เหรอ เป็นไปไม่ได้ เธอสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ความทรงจำกระจัดกระจายเหมือนกระจกแตก แต่บางชิ้นนอ บางภาพ กลับค่อยๆประกอบตัวกันเอง ทีละส่วน ทีละเสี้ยว เหมือนมีใครกดให้เธอนึกขึ้นมา ชายคนนั้นมองเธอ สายตานิ่งปลาบ เหมือนคนที่รู้ว่าเธอกำลังจำได้ทีละนิด เขาพูดเบาๆ แต่ทุกคำหนักจนเหมือนหมัดกระแทกกลางท้อง ใช่ คนที่พาหนูออกจากตระกูลละ คือแม่หนูเอง หญิงสาวส่ายหัวแรง เหมือนต้องการเขย่าสิ่งที่ได้ยินออกจากหู แต่ยิ่งส่าย ความจริงยิ่งตอกลึกลงไป ไม่ แม่ไม่เคยทำร้ายฉัดนอ แม่รักฉันมาก เขาผงกหัวช้าๆ ดวงตาไม่แสดงความเห็นใจ ไม่ปลอบ ไม่ผ่อนหนักให้เบา ใช่ แม่รักหนู รักมาก จนยอมทำทุกอย่างงอ เพื่อให้หนู หลบหนีจากชะตาของตระกูลและฉัน หญิงสาวหายใจไม่ออก เหมือนอากาศในตรอกหดเหลือเพียงครึ่ง ชะตา อะไรคะ ชะตาอะไรที่ต้องหนี ชายคนนั้นยิ้มจางๆ แต่รอยยิ้มนั้นแฝงความหลังอันยาวนานและใจบอด เพราะในตระกูลและฉัน ทายาทที่เกิดเป็นผู้หญิง จะถูกบังคับให้เข้าระบำแหน่งงอที่ ไม่มีใคร อยากยืนนออยู่ตรงนั้น หญิงสาวนิ่ง รู้สึกเหมือนสติจะหลุดดับไป โลกหมุน เท้าเบาเหมือนไม่ได้เหยียบพื้น ร่างกายไร้น้ำหนักกอ เขายื่นมือมาช่วยประคอง แต่มืออุ่นนั้นกลับทำให้เธอสะดุดะ เหมือนสัมผัสที่ไม่ควรมาถูกตัว ตำแหน่ง อะไรคะ เขาหยุด สายตาฉายความลังเลเพียงเสี้ยววินาที ก่อนพูดคำที่ทำให้เธอเกือบหมดแรงยืน ตำแหน่งผู้นำ ที่ต้องสืบทอดทุกสิ่งงอ ทั้งอำนาจทั้งความลับ ทั้งศัตรู ทั้งภาระ ที่หนักจนไม่มีใครอยู่รอดได้ โดยไม่สูญเสียบางอย่างงอ เธอสูดลมหายใจแรง เหมือนจะดึงอากาศเข้าปอดครั้งสุดท้าย ก่อนเสียงของเขาจะกดลงมาหนักกว่าเดิมอ แม่หนู พาหนูหนีไป เพราะรู้ว่าตำแหน่งนั้น จะพรากทุกอย่างจากหนู รวมถึงแม่เองด้อวยอ หญิงสาวตัวชา น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว ความจริงที่ค่อยๆเปิดฉากออก เหมือนบานประตูที่ถูกกระชาก แม่ แม่ทำเพื่อฉันเหรอ ชายคนนั้นพยักหน้าช้าๆ มือประคองศีรษะเธอเบาๆ เหมือนปลอบ แต่ในน้ำเสียงของเขา ยังหนักแน่นเหมือนเดิมอ ใช่ แม่ทำทุกอย่างงอ แม้ต้องแลกชีวิตตัวเอง เพื่อให้หนูหลุดพ้น หญิงสาวกัดริมฝีปากจนเลือดซื้อมอ ใบหน้าซีด ร่างสั่น หัวใจเหมือนถูกบีบแรงจนแทบแตกเป็นเสียยง แล้ว ตอนนี้ คุณพาฉันมาทำไม เขาเงียบไปสามวินาที ก่อนตอบช้าๆ หนัก ชัด เหมือนประกาศชะตาที่ถูกขีดไว้ก่อนเกิด เพราะคนที่ไล่ฆ่าแม่หนูกำลังตามมาที่นี่ เพราะพวกเขารู้แล้วว่า หนูยังมีชีวิตอยู่ แขนเธออ่อนอ หายใจไม่ทั่วปอด หัวใจเหมือนถูกดึงลงเหวลึก สระไอไม้ม้วนใคร ใครตามฉัน ชายคนนั้นมองข้างหลังเธอ แววตาเปลี่ยนทันที จากนิ่งเฉียบ เป็นคมวาบเหมือนดาบชักออกจากฝัก เพราะคนที่ทำทั้งหมดกำลังยืนอยู่ เขาชี้ไปด้านหลังของเธอ ตรงนั้น ในเงามืดของตรอก มีร่างหนึ่งขยับ ใกล้เข้ามาทีละก้าวะ ทีละลมหายใจ ทีละเงา จนเธอรู้สึกได้ ว่าความหนาวนั้น ไม่ใช่ลม แต่เป็นคนที่เธอไม่เคยคิด ว่าจะเจอในที่แบบนี้ ต่อมุมมืดนั้น ร่างที่เคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ ชัดขึ้น ทีละลมหายใจ ทีละเงา หญิงสาวแข็งค้าง ปลายนิ้วเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ แต่เมื่อใบหน้าของคนคนนั้นโผล่พ้นเงา เธอหอบ จิตแทบหลุด ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่นักล่า ไม่ใช่ใครที่เธอเคยกลัว แต่เป็นหญิงสูงวัย ผิวซีดอ่อนแรง ดวงตาแดงช้ำจากการร้องไห้มานับครั้งไม่ถ้วน เสียงสั่นเบาๆดังขึ้น เสียงที่เธอจำได้แม้ผ่านกี่ปี แม้โลกจะพรากทุกสิ่งไป หนู ลูกแม่ หญิงสาวทรุดเข่าทันที น้ำตาทะลัก ร่างสั่นจนยืนไม่ไหว เธอพุ่งเข้ากอดหญิงสูงวัยตรงหน้า กอดแน่นเหมือนอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ แม่ แม่ยังมีชีวิตอยู่จริงๆชายชราที่เปิดเผยตัวว่าเป็นมหาเศรษฐี ยืนนิ่ง มองภาพสองแม่ลูกโอบกอดกัน ใบหน้าเขาที่เคยเย็นชา อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด เขาเอ่ยด้วยเสียงหนักแต่อบอุ่น แม่หนูซ่อนตัวมาตลอด เพื่อรอวันที่หนูพร้อม และวันนี้ ถึงเวลาที่ทุกอย่างต้องจบ แม่เงยหน้าขึ้น มองเขาอย่างไม่เกลียดชัง เพียงเหนื่อยล้า และปล่อยวาง ขอบคุณค่ะ ที่ช่วยดูแลลูกฉัน จนถึงวันนี้ ชายชราค้อมศีรษะรับ ก่อนหันมามองหญิงสาว หนูไม่จำเป็นต้องหนีอีกแล้ว ไม่ต้องถูกบังคับ ไม่ต้องรับตำแหน่งที่พรากทุกอย่างไป เพราะวันนี้ ลุงยกอำนาจทั้งหมดออกไปแล้ว ตระกูลของลุง จะไม่บังคับใครอีก หญิงสาวเงยหน้า ดวงตาแดงก่ำ ค่อยๆลุกขึ้น ยืนระหว่างคนที่เคยตามล่า และคนที่เคยปกป้องเธอ เธอสั่น แต่เสียงมั่นคงกว่าที่เคยเป็นทั้งชีวิต ฉันจะไม่หนีอีก ไม่ต้องการอำนาจ ไม่ต้องการความกลัว ฉันแค่อยาก อยู่กับแม่ และมีชีวิตที่เป็นของฉันจริงๆ ชายชรามองเธอ นิ่ง ก่อนถอนหายใจยาว เหมือนยอมรับชะตาที่เธอเลือกด้วยตัวเอง ถ้านั่นคือสิ่งที่หนูต้องการ ลุงจะไม่ขวาง เขาหันสั่งลูกน้องให้ถอย เสียงรองเท้าเคลื่อนออกจากตรอก ทิ้งเพียงความสงบ ที่ทั้งชีวิตหญิงสาวไม่เคยรู้จักมาก่อน ลมเย็นพัดผ่าน พาเอากลิ่นอับในตรอกออกไป แทนที่ด้วยความอุ่นจากอ้อมแขนของแม่ แม่ เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะ หญิงสูงวัยพยักหน้า น้ำตาไหล แต่เป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความโล่งใจ ใช่ลูก ตั้งแต่วันนี้ ชีวิตของเรา เป็นของเราแล้ว หญิงสาวกอดแม่แน่น มองไปยังชายชราที่เดินจากไป ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความขอบคุณ เขาหยุด หันมาเล็กน้อย พูดแผ่วเบา หวังว่า ชีวิตใหม่ของหนู จะสว่างยิ่งกว่าอดีตที่ต้องแบกรับ แล้วเขาก็เดินหายไปในเงาเมือง ทิ้งเรื่องราวทั้งหมดไว้ข้างหลัง หญิงสาวยืนกลางตรอกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดเริ่มต้นของความหวาดกลัว แต่วันนี้ กลายเป็นที่ที่เธอกลับได้ทุกอย่างคืนมา แม่จูงมือเธอ ก้าวออกไปยังถนนสว่างไสวเบื้องหน้า และชีวิตบทใหม่ของทั้งสองคน เริ่มต้นขึ้นตรงนั้นเอง ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยอิสรภาพ และการได้พบกันอีกครั้ง ในวันที่ต่างคนต่างเคยคิดว่าไม่มีวันมาถึงเลย